นะ เจอยอดมวยไทยนะครับ ถือว่าเป็นนักชก นะที่ วางแผนการชกดีนะ นี่นะครับเสียบเข่าขวาเสียบเข่าขวาดอกนี้มีจุกเลยนะครับโอ้โหเต็มเต็มเลยครับกรรมการเห็นเต็มตาเลยนะครับจังหวะนี้ ลุกดาโรเจอมวยเข่านี่นะครับหันหลังให้จังหวะนี้ แล้วก็เสียบเข่าซ้าย โหยมาเป็นชุดเลยนะครับแต่ละดอกนะฮะ มีจุกๆเลยนะครับเข่ามวยไทย วางศอกไปครับมีหมัดขวา เสียงเชียร์มาเต็มพยักหน้าโอ้ยแล้วก็ดอกนี้นะครับ ไม่อยู่แล้วนะครับเจอเข่าแหลมๆของมวยไทยไปแบบนี้โอ้โหเนี่ยนะครับ เจอเข่าแบบนี้ไส้เกือบทะลักแน่เลยครับยังลุกขึ้นมาได้กรรมการว่าไงฮะให้สัญญาณชกต่อ นี่นะครับ นะฮะ ว่า